ข่าวประค่ำแมนเชสเตอร์ประจำวันที่ 18 มีนาคม โดยโค้ชเทพฟุตบอลแมนเชสเตอร์เย็นนี้ขอเสนออะไรยังไงฮอยลุนด์เริ่มมีปากเสียงบอกว่าเขาเนี่ยเจ๋งได้อีกนะ เมื่องานนี้ทางด้านของรัสฮอยลุนนะฮะกองหน้าของฝั่งแมนยูเริ่มมั่นอกมั่นใจมากขึ้นเรื่อยๆในครั้งนี้ จากผลงานของ 2 เกมหลังสุดในทุกรายการ ก็หวังที่จะสลัดคราบความสากกระเบือ เพื่อจะยึดตำแหน่งหอกเบอร์หนึ่งในใจเฮดโค้ชรูเบน อโมริมเอาไว้ให้จงได้ในครั้งนี้โดยฮอยลุนนั่นคือหอกเบอร์ 9 ระดับซีเนียร์คนเดียวในขุมกำลังปีศาจแดงเวลานี้ ซึ่งที่ผ่านมาต้องถูกวิจารณ์ว่าผลงานที่เป็นไร้ประสิทธิภาพ และขาดความมั่นใจอย่างแรง แต่ว่าล่าสุดนั้นแข้งเดนส์ก็ลอกคราบทำแอสซิสต์เกมเดอะรูปาลีกรอบ 16 ทีม นัด 2 สามารถเอาชนะเรอัลโซซิดาดไปได้ 4-1 ต่อด้วยสอยตาข่ายเลสซิตี้ ยำไปถึง 3-0 เมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมา ทิศทางกลับเป็นบวกแล้วเมื่อมีผลต่อความมั่นใจที่เกิดขึ้นในครั้งนี้ทว่าหอกไว้ชงไปรายนี้ไม่เหลิงก้มหน้าก้มตาทำงานหนักต่อไปเพื่อจะสู้ชีวิต ผมแค่ต้องการจะพัฒนาตัวเองต่อไปฮอยลุนได้เปิดปากนะฮะก็ทราบดีนะว่าตนเองนั้นยังไม่ใช่น้ำเต็มแก้วยังคงเจียระไนยังไม่ถึงจุดที่เรียกว่าดีที่สุดหรืออะไรที่คุณเรียกว่าสุดแล้วแต่ซึ่งถามใจตัวเองแล้วก็ยากจะขัดเกลาต่อไปได้โดยมั่นใจได้เลยนะว่าจะดีขึ้นกว่าเดิมอย่างแน่นอนครับทำประตูมากขึ้นหากผมแค่แน่วแน่กับการทำงานในครั้งนี้ให้จงได้โดยฮอยลุนเนี่ยติดทีมชาติเดนมาร์กเล่นในรอบรองยูฟ่าเนชั่นลีกนัดเหย้าและก็เยือนพบกับโปรตุเกสในช่วงเดือนมีนาคมที่ถึงนี้เป็นว่างานนี้ถือว่าไม่ธรรมดานะฮะติดทีมชาติด้วยต้องรอดูกันต่อไปก็ได้กันกลับมาจะดีหรือไม่เรามาดูข่าวต่อมากันครับอะไรยังไงบิ๊กซิกมากันเกือบครบล่าเด็กริเวอร์ฉายานิวเมสซี่นะ เมื่องานนี้ค่ายใหญ่จากทางด้านของฝั่งพรีเมียร์ลีกอังกฤษที่เรียกว่าบิ๊กซิกจำนวนมากถึง 5 ทีมด้วยกันเต็มใจจะจ่ายค่าฉีกสัญญามูลค่า 38 ล้านปอนด์หรือราวประมาณ 46 ล้านยูโรเพื่อจะแลกลายเซ็นกับฟรังโก มัสตานตูโอโนเพลย์เมเกอร์หนุ่มริเวอร์เพจนะฮะในบริกาโปรเฟรซิโอนานอาร์เจนตินาเพราะเชื่อมั่นได้เลยนะว่าเขาคนนี้มีศักยภาพที่ดีสมฉายาเลโอเนลเมสซี่คนใหม่มาจุติแล้ว โดยการรายงานข่าวจากทีมท็อปบอกว่าสโมสรเหล่านี้ นำทัพมาโดยแมนยูแมนเชสเตอร์ซิตี้ลิเวอร์พูลเชลซีและก็อาร์เซนอลรวมไปถึงเรอัลมาดริดนั้น จับตาเจ้าหนูรายนี้อยู่ไม่ห่างเลยนะโดย5ค่ายใหญ่ต่างก็สละโควต้าเครือแมวมองนะฮะไป1คนเพื่อจะไปติดตามการพัฒนาการของไอ้หนูเนลเมสซี่คนนี้ตั้งแต่ช่วงเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาเพราะเห็นแววแสงแตกจากการเล่นให้กับทางด้านของชุดU20 ปีซึ่งทางด้านของริเวอร์เพจเองก็ ทราบดีถึงการชิงจับต่อสัญญาใหม่ในครั้งนี้ในช่วงมีนาคมที่ผ่านมาไปถึงสิ้นปี 2026 นู้นเลยโดยการรายงานจากแมวมองของทีมต่างๆต่อแข้งอาร์เจนไตน์รายนี้มีแต่เรื่องดีทั้งนั้นทั้งในแง่ของศักยภาพในการขัดเกลาต่อบุคลิกภาพที่ดีนิสัยก็ work และพื้นฐานครอบครัวก็ไม่เป็นรองใครดังนั้นค่าฉีกสัญญามูลค่ากว่า 38 ล้านปอนด์จึงน่าจะลองเสี่ยงเดิมพันดูแล้วนักเตะสามารถจะร่วม pre-season 2025 ได้พอดีเพราะว่าจะเต็ม 18 ปีในช่วงเดือนกรกฎาคมปี 2025 และสามารถออกใบอนุญาตในการทำงานในฐานะของสหราชอาณาจักรนะฮะโดยถูกกฎหมายในขณะนี้ซึ่งภาพรวมผลงานของมาสตันตูโอโนลงสนามแล้วทั้งสิ้น 46 นัดในทุกรายการในทีมซีเนียร์ทำไป 4 ประตู 4 แอสซิสต์โดยเจตนาของฝ่ายบริหาร River Plate นั้นคือเปิดอิสระแก่ผู้เล่นหากว่ามีข้อเสนอในการฉีกสัญญาเข้ามาพร้อมกันจากหลายทางที่เกิดขึ้นในขณะนี้แต่ผมเป็นแต่ว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันครับว่าใครจะดีใครจะได้ผีสู้เขานะลูก เรามาดูข่าวต่อมากันอีกครับอะไรยังไงแรชฟอร์ดแอนโทนีซานโชดูเอาไว้นะเมื่ออโมริมยกหนึ่งแข้งตัวอย่างที่ดีของแมนยูเมื่องานนี้มาครับแรชฟอร์ดแอนโทนีและก็จดอนซานโชดูเอาไว้ว่าอโมริมนั้นยกย่องหนึ่งแข้งตัวอย่างที่ดีของฝั่งแมนยูในครั้งนี้ โดยงานนี้มาครับแรชฟอร์ดแอนโทนีและก็จดอนซานโชบอกให้เลยนะว่าต้องดูไว้เมื่อผู้จัดการทีมชาวโปรตุเกสได้ออกมายกย่องนุแซมาซารุอีหนึ่งแบ็คขวาชาวโมร็อกโกแข้งตัวอย่างที่ดีของปีศาจแดงแมนยูทีมดังแห่งศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษในเวลานี้เลยก็ว่าได้ทางนี้บริเวณอาโมริมออกมากล่าวถึงนุแซมาซารุอีบอกว่าด้วยความสัตย์จริงผมเนี่ยซาบซึ้งใจในความพยายามของเขานุแซคนนี้เป็นอย่างมากเลยนะเขาเหนื่อยมากจนแทบขาดใจเขาอดอาหารถือศีลอดด้วยและก็ลงเล่นให้กับแมนยูตลอดเวลาเขามันสุดยอดมากเลยนะเขาเป็นตัวอย่างที่ดีเป็นอย่างมากสำหรับนุแซมาซาราอุยเพิ่งจะย้ายจากทางด้านของเสือใต้บาเยิร์นมิวนิกมหาอำนาจในศึกบุนเดสลีกาเยอรมันมาสู่ชายคาโอลด์แทรฟฟอร์ดเมื่อช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาโดยค่าตัวอยู่ที่ประมาณราว15 ล้านยูโรหรือประมาณ550 ล้านบาทโดยสามารถสอดแทรกเข้ามาเป็นตัวหลักได้ทันทีพร้อมกับทำไปแล้วมากถึง2แอสซิสต์จาก 41 นัดในทุกรายการที่เกิดขึ้นในครั้งนี้โอ้โหเป็นว่างานนี้ถือว่าไม่ธรรมดานะฮะถึงกับทางด้านของโรเบนเอ่ยปากชมเลยนะเรามาดูข่าวต่อมากันครับอะไรยังไงเยอเคเรสยังไม่พอหรอกนะโหมแรงอโมริมขอเล็งอีก2หอกถล่มตาข่ายให้กับแมนยูคืนความสดใสให้กับทีมในช่วงปีหน้าโดยการนี้ทางด้านของวิกเตอร์โยเคเรสยังคงไม่พอนักข่าวดังเปิดเผยว่าบริเวณอาโมริมเล็งอีก2หอกถล่มตาข่ายให้กับทางด้านของฝั่งแมนยูคืนความโหดให้กับทีมในช่วงปีหน้าโดยการนี้สงสัยนะว่าวิกเตอร์โยเคเรสยังคงไม่พอสำหรับทางด้านของบริเวณอาโมริมโดยนักข่าวคนดังของทางฟอเรนเพชเทนเบิร์กข่าวเยอรมนีออกมาเปิดเผยเองในปากเลยนะว่าโรเบนอาโมริมผู้จัดการทีมชาวโปรตุเกสเล็งไปที่อีก2หอกถล่มตาข่ายให้กับทางด้านของทัพปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทีมดังแห่งศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษเพื่อคืนความโหดในช่วงปีหน้าทางนี้ทางด้านของอูโกเอ กิเตเก้นะฮะวนกองหน้าชาวฝรั่งเศสเชื้อสายแคเมรูนกำลังโชว์ฟอร์มได้อย่างเร่าร้อนให้กับไอทรัคแฟรงก์เฟิร์ตเมื่อตะบันไปมากถึง 19 ประตูกับอีก 8 แอสซิสต์จากการลงสนาม 38 นัดในทุกรายการขณะที่เบนจามินเชสโกดาวยิงของชาวสโลวาเกียของแอร์แบร์ซิกผลงานก็ร้อนแรงไม่แพ้กัน เมื่อกระหน่ำไปมากถึง 17 ประตูกับอีก 6 แอสซิสต์จากการลงเล่น 36 นัดในทุกรายการในครั้งนี้เช่นเดียวกันนะโอ้โหเป็นแต่ว่างานนี้ก็ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันนะครับว่าจะได้ครบ 3 คนนี้ไหมหรือยังไงแมนยูรอดูต่อไปช่วงตลาดซัมเมอร์ลุกเป็นไฟอย่างแน่นอน เรามาดูข่าวต่อมากันครับอะไรยังไงงานนี้บอกได้เลยนะว่าหนักเอาเรื่องอยู่นะเมื่อรูเบน อโมริมอัปเดตอาการเดี้ยงของเจ้าหนูไอเดนเฮเฟนโดยรูเบน อโมริมกุนซือของแมนยูระบุนะว่าไอเดนเฮเฟนกองหลังดาวรุ่งน่าจะเจ็บหนักไม่ใช่เล่นหลังถูกหามลงเปออกจากสนามไปในเกมพรีเมียร์ลีกแมตช์ที่บุกไปคว่ำเลสเตอร์ 3-0 เมื่อช่วงวันอาทิตย์ที่ผ่านมาโดยแมนยูเองก็สร้างผลงานกำชัยเหนือเลสเตอร์ได้อย่างสวยหรูที่สนาม King Power Stadium แต่พวกเขาต้องเสียเฮเฟนกองหลังฝีเท้าดีวัย 18 ปีซึ่งเจ็บในจังหวะที่ปะทะกับแพทสันดากากองหน้าของเดอะฟ็อกช่วงต้นครึ่งหลังต่อปัญหาดังกล่าวแล้วอโมริมเนี่ยเปลี่ยนโทบี้ครอยเยอร์ลงบูทแทนอดีตกองหลังอาร์เซนอลซึ่งก็บอกได้เลยนะว่าไม่สามารถจะเล่นต่อได้และเขาถูกหามลงเปออกไปโดยมีการเปิดเผยบอกว่าดาวเตะวัยทีนต้องสวมรองเท้าบูทเอาไว้ที่ขาขวาแม้จะไม่ถึงกับต้องนำตัวส่งโรงพยาบาลในครั้งนี้ก็ตามที เราต้องรอดูกันต่อไปมันยากที่จะเข้าใจเลยนะเพราะตอนที่เขาล้มลงไปเนี่ยเขาพูดไม่ได้เขาไม่รู้นะว่าจะอธิบายยังไงดีถึงความรู้สึกเพราะเขา ยังอายุน้อยอยู่มันยากที่เขาจะเข้าใจความรู้สึกของ ตนเองอโมริมก็ได้เอ่ยเอาไว้ในขณะนี้โอ้โหเป็นว่างานนี้ดูแล้วเนี่ยเจ็บหนักอยู่พอสมควรนะฮะเพราะฉะนั้นก็ขอให้หายไวก็แล้วกันเจ้าหนูไอเดน เรามาดูข่าวต่อมากันครับเอาละยังไงงานนี้แมนยูบอกได้เลยนะว่าฉวยโอกาสในการขึ้นราคาแรชฟอร์ดเปิด 2 เหตุผลราคาค่าตัวที่พุ่งสูงปี๊ด โดยการนี้ทางด้านของฝั่งปีศาจแดงแมนยูฉวยโอกาสในการขึ้นราคาแรชฟอร์ดเปิด 2 เหตุผลในการค่าตัวที่พุ่งสูงปี๊ดในครั้งนี้ โดยการนี้ทางด้านของปีศาจแดงแมนยูเตรียมที่จะปรับราคานะฮะค่าตัวของมาคัสแรชฟอร์ดในครั้งนี้หลังจากที่เจ้าตัวเนี่ยโชว์ฟอร์มได้ดีขึ้นกับอาร์เซนอลวิลล่าและก็ถูกเรียกกลับไปติดทีมชาติอังกฤษกันอีกครั้งก่อนหน้านี้แรชฟอร์ดต้องเผชิญกับช่วงเวลาที่ยากลำบากว่าเป็นส่วนเกินของแมนยูภายใต้การคุมทีมของโรเบนอาโมริมก่อนจะถูกปล่อยไปให้กับอาร์เซนอลวิลล่ายืมตัวช่วงตลาดช่วงเดือนมกราคมอย่างไรก็ตามการย้ายทีมครั้งนี้กลับช่วยให้เขาเนี่ยกลับมาทำผลงานได้ดีกันอีกครั้งโดยทำไปได้มากถึง3แอสซิสต์จากทั้งหมด6นัดส่งผลให้วิลล่าเนี่ยกำลังพิจารณาในการคว้าตัวไปร่วมทีมแบบถาวรที่เกิดขึ้น โดยนอกจากผลงานที่ดีขึ้นในระดับสโมสรแล้วแรชฟอร์ดยังถูกเรียกตัวกลับไปติดทีมชาติอังกฤษภายใต้การคุมทีมของโทมัสทูเคิลซึ่งช่วยเพิ่มมูลค่าของเขาในตลาดนักเตะในครั้งนี้เพิ่มเติมกันอีกด้วยจากการรายงานของ Sports Bible ระบุเลยนะว่าแมนยูเคยตั้งค่าตัวของแรชฟอร์ดไว้อยู่ที่ประมาณ 40 ล้านปอนด์คือประมาณ 1.74 พันล้านบาทแต่จากฟอร์มที่ดีขึ้นทำให้พวกเขาต้องการเพิ่มราคาขายที่สูงขึ้นให้สูงปี๊ดขึ้นไปอีกในครั้งนี้ และนี่ก็เป็นสรุปข่าวโดยสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในช่วง เย็นครับขอบคุณทุกคนตามรับชมผมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับผมครับขอบคุณเป็นอย่างมากนะครับ